อัปเดตรถมือ 2 ราคาตัดเข้าใหม่ กระบะ 4 ประตูสุดเท่ Revo Z Edition ปี 2019 เปิดราคาอยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้น วันนี้ Top 2 Car พาท่านมาพบกับเจ้า Toyota Hilux Revo 4 ประตู Z Edition ตัว 2.4 ดีเซลปี 2019 นะครับ รถคันนี้อยู่ที่สุขสวัสดิ์กรุงเทพนะฮะ เป็นรถประมูลราคาส่งเข้าใหม่นะฮะ สภาพดีเยี่ยมเลยครับ ตัวถังสีแดงดำสไตล์สปอร์ตนะครับ ตามสไตล์ของ Z Edition นะฮะ เปิดราคาสุดเร้าใจอยู่ที่ 298,000 บาทนะฮะ ถูกกว่าราคาตลาดถึง 30% นะฮะ ซึ่งปกติรุ่นนี้อยู่ที่ 400,000 ถึง 450,000 บาทนะครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะฮะที่อยากได้รถไปทำกำไรนะครับ หรือคนอยากได้รถไว้ใช้ไม่ควรพลาดนะครับนะกับรถสีแดงนะฮะดำคันนี้นะครับ พามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับนะฮะแผงประตูนะฮะฝั่งผู้โดยสารนะครับ ยังสะอาดนะครับ ไม่ถือว่าโทรมนะฮะสำหรับรถมือสองปีนี้นะครับนะภายในเป็นเบาะผ้านะฮะสีเทานะครับ ไม่มีขาดนะครับนะฮะกว้างขวางนะครับ ตามสไตล์ของรถ4ประตูนะครับนะฮะยิ่งเป็นโตโยต้านะครับ เป็นกระบะยอดนิยมนะฮะที่ทุกท่านไม่ควรพลาดนะครับ พามาดูห้องโดยสารฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ในส่วนของแผงประตูข้างนะครับ สวยงามนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับนะฮะนี่ครับสะอาดนะครับนะฮะมาพร้อมจอนะครับทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับนะฮะนี่ครับกว้างขวางเลยครับนะฮะท่านใดที่หาอยู่ไม่ผิดหวังครับ กับรีโวตัวนี้นะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดาขับสนุกครับนะฮะท่านใดไม่สะดวกมาสามารถวิดีโอคอลได้นะครับ พาช่างมาตรวจสอบกับเราที่หน้างานได้เลยนะครับนะฮะพามาดูในส่วนท้ายกันบ้างนะครับนะฮะรถคันนี้หล่อมาแล้วด้วยล้อแม็กนะฮะอย่างเท่เลยครับนะฮะเปิดมาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับนะฮะหัวน็อตยังไม่ขยับนะครับนะฮะไม่มีรอยซ่อมนะครับ หรือชนหนักใดๆนะครับนะฮะรอยต่อยังสวยงามนะครับ ไม่มีการซ่อมนะฮะในด้านของฝาท้ายนะครับนะฮะท่านใดที่หาอยู่นะครับนะฮะเข้ามาดูรถกับเราได้นะครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า100คันนะฮะสำหรับ Top2CAR นะครับศูนย์รวมรถมือ2ราคาส่งราคาตัดนะครับนะฮะ liner ยังสวยงามนะครับนะฮะถึงแม้เป็น4ประตูนะฮะสามารถบรรทุกได้เยอะเหมือนกันนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับนะฝากระโปรงนะฮะตัวนี้เป็น Kevlar นะครับนะสวยงามเลยครับหล่อมาแล้วนะฮะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับนะฮะถ้าท่านใดที่ไม่อยากเพิ่มนะครับรถคันนี้นะฮะเป็นรถตัว 2.4 ลิตรนะครับมาพร้อมขุมกำลัง 150 แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรนะครับแรงประหยัดนะครับนะฮะพามาดูหัวน็อตนะครับ แล้วก็ในส่วนของคานหน้านะครับ สวยงามนะครับนะฮะรถคันนี้ ประวัติไม่มีชนหนักนะครับนะฮะไม่เคยพลิกคว่ำนะครับไม่เคยมีจมน้ำนะครับ นะฮะ ภายในห้องโดยสารนะครับถือว่าสวยงามเลยครับนะฮะ ท่านใดที่มองหารถไว้ใช้นะครับอย่างที่บอกนะครับไม่ควรพลาดนะครับถูกกว่าท้องตลาดถึง 30% เลยทีเดียวนะครับนะฮะนี่คือการรีวิวนะครับที่ทำให้ทุกท่านนะครับได้เห็นทุกมิติของตัวรถนะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับหากท่านไม่มั่นใจนะครับสามารถพาช่างมาตรวจสอบที่หน้างานกับเราได้เลยนะครับนะฮะนี่ครับ นี่ฮะ ในส่วนของเกจวัดนะครับดึงออกมาแล้วไม่มีควันไม่มีไอนะครับนะฮะบอกได้เลยที่นี่นะครับเรารายงานตรงนะครับถ้าท่านยังไม่มั่นใจนะฮะสามารถเข้าดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์กรุงเทพนะครับเรายังมีรถให้ท่านเลือกมากมายมากกว่า100 คันให้ท่านเลือกนะครับกดติดตามเราทุกช่องทางได้แล้วตอนนี้
รถมือสองราคาโดนใจ